สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Phetmongkol Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ของ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับ เป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ที่อุดมไปด้วยต้นไม้หลากหลายนานาพันธุ์นะครับ แล้วก็ ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่มีความสำคัญนะครับในทาง พระพุทธศาสนานะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือวัดเจ็ดลูกเนินนะครับ ในพื้นที่ของ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็มาชมความสวยงามนะครับ ของสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ ภายในวัดเจ็ดลูกเนินแห่งนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านนะครับมาชม องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ทางวัดเจ็ดลูกเนินนะครับ ได้ทำการจัดสร้างขึ้นเอาไว้นะครับ เอาละครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ตามผมไปชมบรรยากาศต่างๆเหล่านั้นพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับวัดเจ็ดลูกเนินนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญนะครับ ในทาง พระพุทธศาสนานะครับ เพราะว่าวัดแห่งนี้นะครับเป็น วัดที่มีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งนะครับ พักและจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ พระเกจิอาจารย์ท่านนี้นะครับก็คือ หลวงปู่เปลวนะครับกตปัญโยนั่นเองนะครับ หลวงปู่เปลวนะครับท่านมีชื่อเดิมนะครับ ชื่อว่า จรูนแสงทองนะครับพื้นเพเดิมของท่านเป็น คนจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็มีศักดิ์เป็นหลานชายแท้ๆนะครับของ หลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับ หลวงปู่เปลวนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่สิบ พฤษภาคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ พื้นเพเดิมก็จะเป็นคนในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ชีวิตในวัยเด็กของหลวงปู่เปลวนะครับ ตอนอายุสองขวบเนี่ย หลวงปู่เผือกนะครับได้ทำการมัดผมจุกให้นะครับแล้วก็ ต่อมานะครับตอนอายุหกขวบ ท่านก็มีโอกาสได้ บรรพชานะครับเป็นสามเณร ซึ่งในตอนนั้นหลวงปู่เผือกนะครับได้ทำการ โกนผมให้นะครับ แล้วก็หลวงปู่เผือกนะครับท่านยังบอกอีกว่า ในอนาคตนะครับ หลวงปู่เปลวจะมีโอกาสนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญนะฮะ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วก็จนเวลาล่วงเลยผ่านมานะครับ พอท่านหลวงปู่เปลวนะครับท่านมีอายุได้สิบสามปีนะครับท่านก็ได้ลาสิกขา สึกออกจากสามเณรมานะครับแล้วก็กลับไปอยู่ กับโยมพ่อโยมแม่นะครับเพื่อช่วย ทำงานที่บ้านนะครับ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไปอีกนะครับจนท่านอายุได้ ยี่สิบปีนะครับ หลวงปู่เปลวนะครับท่านก็ได้เข้าสู่พิธี บรรพชาและก็อุปสมบท ที่วัดด่านสำโรงนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับพระอุปัชฌาย์นะครับที่ทำการบวช ให้กับหลวงปู่เปลวนะครับในสมัยนั้นก็คือ ท่านเจ้าคุณสมุทรเมธาจารย์นะครับ แล้วก็หลังจากที่ท่านได้ อุปสมบทเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็ได้ ฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับกับหลวงพ่อน้อมนะฮะ วัด แพรกษานะครับในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ต่อมาท่านก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ กับหลวงพ่ออีกหลายๆท่านนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับก็จะมี หลวงพ่ออีวัดสัตหีบด้วยนะครับ จนกระทั่ง มีโอกาสได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อชื่นนะครับวัดมาบข่าจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ยังมีหลวงพ่อ เหลือนะครับ วัดสาวชะโงกอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับหลวงปู่เปลวนะครับท่านก็ได้มีโอกาสได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ดูแลแล้วก็ปกครองวัด ที่วัดเจ็ดลูกเนินแห่งนี้นะครับ ทางด้านของวัตถุมงคลนะฮะ หลวงปู่เปลวนะครับท่านมีชื่อเสียง เป็นอย่างมากนะครับในการ จัดสร้างวัตถุมงคล แล้วก็วัตถุมงคล แต่ละชนิดแต่ละอย่างนะครับล้วน มีประสบการณ์นะครับ เกิดขึ้นนะครับกับ คนที่ได้นำไปบูชาแล้วก็พกติดตัวไว้นะครับ แล้วก็วัตถุมงคลที่สร้างชื่อให้กับท่านเป็นอย่างมากนะครับก็คือ ปลัดขิกนั่นเองนะครับ ตามประวัตินะฮะยังบอกอีกไว้นะครับ ยังบอกอีกว่านะฮะ ตอนที่หลวงปู่เปลวนะครับท่านได้จัดสร้างปลัดขิกขึ้นมานะฮะแล้วก็ทำพิธีปลุกเสกนะครับ ว่ากันว่า เกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับขึ้นมานะครับ ตรงที่ปลัดขิกนะครับ มีชีวิตนะครับก็คือเกิดการเคลื่อนไหวด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็กระโดดออกจากพาน ที่จะใส่ปลัดขิกเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นคำบอกเล่านะฮะ จากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่เปลวนะครับ จริงๆแล้วนะฮะวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่เปลวเนี่ย มีมากมายหลายอย่างนะครับแล้วก็แต่ละอย่างก็จะให้ คุณนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีๆนะครับ กับผู้ที่นำไปบูชา อยู่ตลอดนะครับ ซึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ ต่างจะ ถือโอกาสนะครับเดินทางแวะเวียนกันมากราบ นมัสการท่านอยู่เรื่อยๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายใน วัดเจ็ดลูกเนินนะครับ ใครที่มีโอกาสนะครับเดินทางมาจังหวัดระยองนะครับก็สามารถเดินทางแวะเข้ามาที่วัดเจ็ดลูกเนินแห่งนี้ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้นะฮะ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ